สวัสดีครับ ชาวราศีเมษนะครับไพ่ยิปซี by หมอเจนะครับ กรกฎาคม หกสิบสี่ ชาวราศีเมษจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยก่อนอื่นฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมไพ่ใบแรกนะครับพระสังฆราชนะครับขึ้นมานะครับ The Hierophant ขึ้นมาช่วงนี้ท่านจะมีสติมีปัญญาค่อนข้างดีมากนะครับในตัวท่านเองนะครับหรือคิดอ่านอะไรค่อนข้างจะเฉียบแหลมเฉียบคม และก็ค่อนข้างจะข้อมูลแน่นในการ ศึกษาไม่ว่าจะ เอ่อเรียนอะไรหรือว่าเรียนออนไลน์ หรือเรียนระยะสั้นระยะยาวก็แล้วแต่นะครับ ค่อนข้างจะ โดดเด่นสำหรับท่านชาวราศีเมษนะครับผมช่วงนี้นะครับ แล้วก็ รวมถึงเรื่องเรื่องงานอาจจะต้องรับผิดชอบงานเอกสารเยอะ ช่วงนี้จะมีงานเอกสารมี อะไรให้ท่านต้องทำเยอะนะครับ แต่บางคนที่ยังตกงานยังรองานอยู่อาจจะต้องรอไปก่อนนะครับ ถามว่าคนทำธุรกิจเนี่ย มัน เดือนนี้ประมาณไหนกรกฎาคมนี้ก็ใช้คำว่า เพราะว่าผมแอบเห็นเซอร์ไพรส์อยู่ว่ามันก็จะดีแต่ว่าต้องมีตัวช่วยนะครับไพ่แบบนี้อาจจะต้องพึ่งเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนในวงการ ซึ่ง สามารถให้ ช่องทางหรือให้คำปรึกษาท่านได้ดีนะครับ แต่เรื่องความรักเนี่ยอย่างที่บอกว่าไพ่ Hierophant ขึ้นมาก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยโดดเด่นมากนะครับสำหรับคนโสดก็ใช้คำว่าเรื่อยๆยังแบบสนุกกับตัวเองอยู่ครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับไพ่ Hierophant ขึ้นมาบอกลักษณะนี้นะครับผม อ่าเห็นไหมแต่ใบนี้มันยังมีความเจ้าสำราญอยู่ยังมีความแบบ คิดถึงตัวเองอยู่คิดแต่ตัวเองคืออารมณ์เหมือนขี้เกียจนิดๆนะครับอยากจะอยู่เฉยๆหยุดอยู่เฉยๆอยากจะใช้เวลาแบบ ให้สุนทรีนะครับดูหนังฟังเพลงหรือพักผ่อนกับตัวเองบางคนอยู่กับบ้านแล้วก็ใช้เวลาไปกับการพักผ่อนหย่อนใจการ ได้ดูหนังได้ฟังเพลงนะครับได้อ่านหนังสือบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าอาจจะในนี้อาจจะหมายถึงว่ามันมันสุขสำราญมันสุขสบายอะไรแบบนี้มันมันชิลๆมันเอื่อยๆนะครับให้ลีลาประมาณนี้นะครับสำหรับชาวราศีเมษพอมาดูเรื่องการเงินแล้วปุ๊บขึ้น Temperance มาการเงินมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับเพราะฉะนั้น เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีไหมหรือไม่ดีเนี่ยต้องดูไพ่อื่นประกอบซึ่งจะ ต้องบอกงี้เลยว่าต้องเปิดเขาเรียกว่าต้องเปิดหน้าให้ชาวราศีเมษว่าการเงินท่านจะดีมากนะครับอย่างที่ผมบอกต้องเป็นตัวช่วยนะครับหนึ่งเรื่องหนึ่งเลยคือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเนี่ยจะช่วยท่านแล้วก็การเงินของท่านจะค่อนข้างจะ balance ได้ดีนะครับมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางการเงินที่ดีจากที่แย่ๆอยู่ก็จะกลับดีขึ้นได้นะครับสำหรับชาวราศีเมษไพ่ Temperance ขึ้นมาบอกแล้วว่า อะไรที่เคยหยุดนิ่งจะกลับมาแบบมาฟื้นฟูมาฟื้นนะครับให้ท่านได้สามารถ การเงินค่อนข้างคล่องสภาพดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะโดดเด่นสำหรับอาชีพที่ ทำอะไรเกี่ยวกับน้ำอยู่ติดน้ำอยู่ใกล้น้ำนะครับคนที่ ทำอะไรลักษณะนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับ เป็นเกษตรกรก็ดีเพราะว่าไพ่ใบนี้มันสื่อถึงน้ำถึงหนองถึงบึงนะนี่ก็คือโอเคเลยนะครับ number one เลย อ่าใบนี้ถึงบอกว่าการเงินเปลี่ยนแปลงที่ดีเพราะอะไรเพราะว่าอันนี้ครับ King of Pentacles ครับ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือการเงินของท่านจะได้ดีเมื่อท่านทำอะไรที่ติดต่อเกี่ยวกับ คนอื่น หรือทำอะไรร่วมกับคนอื่นที่มีอายุเยอะกว่า มีประสบการณ์เยอะกว่า หรือมีเป็น investor มาให้ท่าน หรือลงทุนให้ท่านทำ อย่างเงี้ยก็คือค่อนข้างจะสดใสและค่อนข้างจะ ไว้เนื้อเชื่อใจท่านหรือหรือทำอะไรร่วมกันแล้วดีไม่มี ไม่มีเสียไม่อาจไม่เสียเลยแหละเออเรียกว่าดีเลยแหละเรียกว่าอะไรที่ท่านทำกับคนอื่น community กับคนอื่น ค่อนข้างจะนำมาซึ่งการเงินที่ค่อนข้างจะคล่องแคล่วมากสำหรับตัวท่านชาวราศีเมษนะครับ เพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยการเงินกับคนอื่น ต้องต้องพึ่งผู้ใหญ่นะต้องพึ่งคนอื่นนะต้องพึ่งคนที่รู้จักสนิทชิดเชื้อหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับร่วมกับญาติพี่น้องก็ค่อนข้างจะโอเค ค่อนข้างจะดีเรียกว่ากำไรงามนะครับใบนี้นะครับ โอเคหรือว่า King of Pentacles คือผู้ใหญ่จะให้คำแนะนำเรื่องการลงทุน และก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนได้เลยทีเดียวนะครับ ส่วนช่วงนี้อาจจะไม่ได้ค่อยอยู่ติดบ้านสักเท่าไหร่นะครับ ชาวราศีเมษอาจจะต้องมีเกณฑ์เคลื่อนไหว มีเกณฑ์เคลื่อนย้ายตัวเองไปตลอดเสมอเพื่อไป ทำงานไปสะสางหรือไปแก้ปัญหาเรื่องการงานหรือไปแก้ปัญหาเรื่องชีวิตตัวเองที่อาจจะทำค้างไว้หรือมีสิ่งที่ค้างคางไว้ก็ไปสะสางให้สำเร็จอาจจะต้อง ไพ่ใบนี้ Knight of Swords ก็คือควบม้าแล้วก็ถือดาบไปจัดการสิ่งที่ตัวเอง ตัวเองหรือคนอื่นก่ออะไรประมาณนี้ไปเคลียร์ให้สำเร็จไปเคลียร์ให้เสร็จเคลียร์เสร็จแล้วดีไหมดีครับเรียกว่าจบปัญหาแล้วก็สบายอกสบายใจเลยทีเดียวนะครับ อืมแล้วเพราะว่าผมเห็นไพ่ใบต่อไปในต่อจากไพ่ Knight of Swords เนี่ยเป็นเขาเรียกว่า เมื่อท่านเคลียร์ปัญหาเสร็จแล้วเมื่อท่านเคลียร์ปัญหาให้สำเร็จแล้วชาวราศีเมษครับ มันจะนำมาซึ่งความสุขนะครับสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นคือความสุขครับสามถ้วยขึ้นมาความอุดมสมบูรณ์ความสุขในตัวท่านเองนะครับแล้วก็เริ่มจะสบายใจขึ้นเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่านจะชิลมากนะมันปลอดโปร่งยิ่งขึ้นเพราะการเงินดูแล้วก็การเงินก็ดีนะครับการงานก็ เป็นไปได้อย่างสวยงามนะครับตัวท่านเองก็ค่อนข้างจะมีสติปัญญาที่เพียบพร้อมมากขึ้นแล้วก็หนึ่งเลยคนโสดอย่างที่ผมบอกอาท่านอาจจะเลือกไม่ได้หรือไม่อยากจะเลือกใครสักเท่าไหร่หรือนิ่งๆเงียบๆเพราะว่ามีคนเข้ามาให้เลือกเยอะมีคนเข้ามาถูกอกถูกใจท่านเยอะนะครับไพ่สามถ้วยขึ้นมานะ โดยเปิดเผยและไม่เปิดเผยอันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะ เป็นเรื่องที่ดีในเรื่องของ ความ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆความสำเร็จใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นแล้วก็จะมีการเฉลิมฉลองนะครับถ้าท่านจะเริ่มต้นอะไรใหม่เริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหรืออะไรก็ตามครับสตาร์ทเลยครับเพราะว่าความสำเร็จหรือว่าความสุขสมบูรณ์รออยู่ตรงหน้านะครับ จังหวะนี้อาจจะรุกเร้ามากไม่ได้ต้องบอกงี้ก่อนเลยอาริขึ้นมาเตือนว่าอย่าเพิ่งรุกเร้าอย่าเพิ่งบุกเบิกอะไรที่มันใหญ่อย่าเพิ่งบุกเบิกอะไรที่มันโตมาก นะครับอย่าเพิ่งอะไรที่มันจับอะไรที่มันใหญ่เกินเพราะอาจจะพลั้งพลาดได้หรือว่าอะไรที่มันอยู่ไกลเกินที่เราจะไปถึงหรือสมมติงานที่มันไกลเกินเราไปเนี่ย ก็ค่อนข้างจะยากที่จะจะสำเร็จหรือว่าจะให้มัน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 ได้ดั่งใจนะครับต้องบอกเลยว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไกลไปมันก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเลือกเอาสิ่งที่ใกล้ๆนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับผมพอมาย้ำอีกทีในด้านความรักนะครับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะอิสระค่อนข้างจะให้อิสระกับคู่ของตัวเองมากขึ้นหรือคนที่โสดก็คือ ไพ่อิสระขึ้นมานะครับคือ มีทั้ง Knight of Cups แล้วก็ The Fool เนี่ย The Fool เป็นไพ่อิสระครับอยากจะใช้ชีวิตให้เต็มที่ให้ อยากทำแล้วก็ทำอยากกินอะไรก็กินอยากไปไหนก็ไปอันนี้คือตอนนี้คุณจะรู้สึกอย่างนี้ในเดือนกรกฎาคมนะครับชาวราศีเมษนะครับผม The Fool ขึ้นมาบอกเลยว่าท่านจะรู้สึกว่าเอ้ยมันอยากไปตรงนี้อยากทำอะไรอย่างนี้ก็เรื่องของฉันฉันจะทำฉันจะไปนู่นไปนี่อย่ายุ่งอะไรเงี้ยไม่ยึดติดไม่ ตกลงปรงใจที่ใครเลยอะไรประมาณนี้ครับ บางทีการเดินทางไกลๆหรืออะไรข่าวทางไกลอาจจะต้องหยุดชะงักไว้ก่อนเพราะสี่ดาบขึ้นมานะครับบอกว่ามันอาจจะต้องชะงักไปนะครับหยุดไว้ก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปฟื้นฝอยอย่าเพิ่งเข้าไปรื้อฟื้นปัญหาเพราะฉะนั้นมันจะเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นแต่เร็วๆนี้อย่างที่ผมบอกไพ่ The Temperance ขึ้นเนี่ยในเรื่องการเงินมีการเปลี่ยนแปลง แน่นอนและการเปลี่ยนแปลงเรื่องอื่นๆด้วยนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับผม สำหรับคนที่ทำงานประจำเจ้านายของท่านจะไว้วางใจให้ท่านรับผิดชอบโปรเจกต์สักโปรเจกต์หนึ่งเพราะฉะนั้นตอบรับไว้นะครับซึ่งนำมาสู่ความสำเร็จนำมาสู่การปรับอะไรใหม่ๆให้กับชาวราศีเมษได้นะครับเพราะว่าผู้ใหญ่ค่อนข้างจะไฟเขียวนะแล้วยิ่งถ้าคุณมีเจ้านายที่เป็นผู้หญิงด้วยค่อนข้างจะสดใสนะครับผม หรือท่านเองที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยท่านจะค่อนข้างจะ ช่วงนี้ก็ทำงานเก่งทำงานค่อนข้างจะ เด็ดขาดคล่องแคล่วว่องไวเพราะว่า ไพ่เนี่ยมันขึ้นแล้วจะมีไพ่ของ Queen of Swords ด้วยนะครับก็คือชัดเจน นะพร้อมชนเป็นชนพร้อมลุยเป็นลุยนะคำไหนคำนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ ตัวท่านเองเดือนนี้จะชัดเจนกับตัวเองมากชัดเจนกับงานที่ตัวเองทำสโคปงานมากนะครับหรือว่าท่านบางคนที่ทำงานกับเจ้านายผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างจะต้องทำงานให้ละเอียดยิ่งขึ้นถ้าไม่ฉะนั้นจะโดนตีกลับได้หรือจะโดนงานโดนรีเจ็คได้นะครับส่วนคนที่ว่างงานอย่างที่ผมบอกแล้วอาจจะต้องหาเยอะๆหน่อยต้องหาซะหน่อยนะครับอาจจะ ได้งานไม่ตรงใจบ้างอะไรบ้างนะครับโชคลาภพอขึ้นไพ่นี้ปุ๊บเรา ตบโต๊ะกันเลยทีเดียวว่าสิบเหรียญสิบเหรียญเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะโอเคมั่นคงมั่งคั่งในการเงินโชคลาภดีนะครับโชคลาภจากที่อยู่อาศัยที่ดินอสังหาริมทรัพย์อย่างที่ผมบอกใครที่ทำงานเกี่ยวกับ ขายบ้านขายอะไรที่มันเป็นรถขายบ้านขายอะไรเงี้ยค่อนข้างจะเงินเข้ามาเยอะนะครับสวนกระแสเลยทีเดียวนะครับไม่นึกว่าคนจะซื้อนะช่วงนี้ซื้อบ้านซื้อรถกู้ซื้อบ้านซื้อรถก็ได้อะไรประมาณนี้ใครจะกู้ใครจะซื้ออะไรได้นะครับ หรือใครจะขายก็ขายได้ได้เม็ดเงินที่ดีนะครับสำหรับเกณฑ์การเสียเงินก็มีบ้างนะครับให้ลูกให้หลานหรือให้บริวารของท่านบางท่านเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอาจจะเสียเงินค่าอาหารหนึ่งและค่ารักษานะครับต้องระมัดระวังแมวป่วยแมวป่วยอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ได้มีเวลาดูแลนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับสุนัขที่ท่านเลี้ยงแมวที่ท่านเลี้ยงหรือว่าลูกหลานท่านเองเสียเงินไปกับการเรียนพิเศษการค่าเล่าค่าเรียนค่าเสื้อผ้าหรือค่าขนมก็แล้วแต่นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ท่านต้องเสียนะครับผมก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับก็ขอบคุณมากครับชาวราศีเมษสำหรับ การติดตามชมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ